ก็มีพิธีมอบผ้าลายพระราชทานนะครับนะลายสิริราชพัตราภรณ์นี้แหละครับยกระดับผ้าไทยและหัตถกรรมสร้างรายได้ให้กับชุมชนอย่างยั่งยืนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเช่นกันครับ โดยเมื่อแรกแต่ว่าที่ศูนย์กลางการประชุมสัมมนาภาคใต้ตอนบนศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายธีรุตสุภวีบูลพ้นผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับเป็นประธานในพิธีมอบแบบผ้าลายพระราชทานลายสิริราชพัตราภรณ์โดยมีหัวหน้าส่วนราชการรองนายกโลกาชาตินายอำเภอและครูสมรสนะครับประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอช่างทอผ้าผู้ประกอบการผ้าและงานหัตถกรรมในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีกว่า100 ไร่ครับเข้าร่วมพิธีกันเพื่อได้กับเพื่อจะนำลวดลายผ้าอันทรงคุณค่าเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในการสร้างสรรค์พื้นผ้าและผลิตภัณฑ์หัตถกรรมไทยนะครับผสมผสานกับลวดลายดั้งเดิมครับที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละภูมิภาคทั่วประเทศเป็นการฟื้นฟูนะครับและก็สืบทอดภูมิปัญญาดั้งเดิมครับควบคู่ไปกับการยกระดับมาตรฐานและพัฒนาศักยภาพงานหัตถศิลป์ไทยให้ก้าวไกลในทุกมิติครับ
และในโอกาสนี้ค่ะประธานในพิธีได้เปิดกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพถวายความเคารพเบื้องหน้าพระรูปและกล่าวสำนึกในพระกรุณาธิคุณสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและทำพิธีมอบลายผ้าพระราชทานลายสิริราชภัตราภรณ์ให้กับผู้เข้าร่วมพิธีและได้นำผู้เข้าร่วมพิธีค่ะเยี่ยมชมนิทรรศการผ้าไทยและการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ้าไทยของผู้ประกอบการทั้งแมท8บูธด้วยกันค่ะในบริเวณพื้นที่จัดงานนี้แหละซึ่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้ดำเนินการและก็ขยายผลโครงการตามแนวพระดำริผ้าไทยไส้ไฮสนุกไปยังทุกอำเภอของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะเพื่อเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ที่มั่นคงและก็ต่อเนื่อง อย่างพ่นไฮถังถ่อผ้านะคะถังหัตถกรรมผู้ผลิตผู้ประกอบการเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโดยสำนึกพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อเล่าปวงชนชาวไทยข้อน้อมนำแนวพระดำริในการสร้างคุณค่าให้ผลิตภัณฑ์ผ้าไทยสามารถก้าวสู่ระดับสากลเพื่อวิถีชุมชนที่ยั่งยืนด้วยการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากอันจะยังประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนทุกช่วงวัยได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเองล่ะค่ะ
นะครับ